ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาลงแนวทาง ตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนบนแล้วก็ล่างเนาะคุณผู้ชมก็ เอาไปเป็นแนวทางดูนะคะสำหรับเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะคะ ชุดเลขไม่น่าลงทุนนะคะบนล่างนะคะที่เราลงให้ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนเนาะคุณผู้ชม แต่ถ้าเรารักเราชอบหรือมันไปชนกับแนวทางชุดเด่นนะคะเราก็สามารถที่จะเลือกให้เขาเป็นชุดเด่นนะคะ แล้วก็ เลือกให้เขาเป็นตัวเด่นแล้วเราก็สามารถที่จะลงทุนได้ค่ะคุณผู้ชมถ้า เรารักเราชอบเนาะคุณผู้ชม ช่างก็ปูบันไดหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เอ้พี่และตรงนี้เราต้องปูอีกไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ปูจับเส้นฉาบครับ
อ๋อ
ตัวข้าง
เขาเรียกว่าอะไรแล้วพี่ก็
ไอ้ตัวนี้จะเป็น
ฉาบใช่ไหมคะฉาบอ๋อคิดว่าต้องปูกระเบื้องไม่ต้องปูแต่ข้างบน
ทางนั้นทาสีมา แต่แนวตามแนวนี้
จ้ะ
มันจะไม่เข้า
บันไดหน้าบ้านก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม ตรงระเบียงหน้าบ้านเนาะเราก็ทำเป็นเหล็กโชว์ ฝั่ง เดียวนะคะคุณผู้ชมเหล็กโชว์ทางด้าน ขวามือของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมโชว์ทางหน้าบ้านนะคะ8เส้นนะคะแล้วก็ด้านข้างอีก4เส้นนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูแนวทางชุด ไม่น่าลงทุนกันเนาะคุณผู้ชม ไม่น่าลงทุนบนล่างนะคะ ชุดไม่น่าลงทุนก็คือ เลขดับนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะเป็นดับ เฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมตัวกลับ ก็คือสามารถที่จะมาได้ค่ะคุณผู้ชม เราก็ขนต้นไม้มาจาก ที่บ้านนู้นนะคะคุณผู้ชม เอามาไว้ที่นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ <laughs> มาที่บ้านก่อสร้างนะคะ ก็มาทีนึงก็ขนทยอยขนมาค่ะคุณผู้ชม ก็ ยังขนมาไม่หมดนะคะก็ยังมีอีกค่ะ ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะคุณผู้ชม อย่างต้นพวก เศรษฐีเรือนนอกเรือนในนี่นะคะคุณผู้ชมแอดก็ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ก็เขาก็ให้มาเนาะ ที่เขาก็ให้มาแค่ เป็นต้นนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ได้ให้ยกกระถางมานะคะ คือเขาถอนจากต้น เขามาให้เนาะต้นหนึ่งนี้เราก็เอามาใส่กระถางปลูกนะคะ ปลูกจนแบบเขาแตก กอเนาะ แตกกอแตกลูกออกมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ย นี่เขาก็กำลังจะ แตก ออกมานะคะเราก็เอามาแยกเองค่ะ นี่จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้เศรษฐีเรือนในค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นรวยไม่เลิกนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็ให้มาทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นรวยไม่เลิกนะคะให้มาหนึ่งต้นเนาะมันจะเป็นแบบเง่านะคะหัวที่เขาฝังอยู่ใต้ดินมันจะเป็นเง่ากลมๆเนาะคุณผู้ชมให้มาหนึ่งต้นแล้วเขาก็จะแตกออกมาเยอะแยะนะคะเราก็เอามาแยก ปลูกนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกค่ะนี่เขาก็ให้มาเหมือนกันแล้วก็แช่น้ำเอาไว้ 2-3 เดือนแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้น กวักมรกตนะคะไม่ได้ซื้อเช่นกันค่ะคุณผู้ชม เขาก็ให้มานะคะ ให้มาจากหนึ่งต้นเขาก็แตกนะคะเนี่ย แตกขึ้นมานี่ก็กำลังจะแตกอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็บคุดนะคะ อันนี้จะเป็นตระกูลบอนค่ะคุณผู้ชม ลิ้นมังกรแคะนะคะคุณผู้ชม จากหนึ่งต้นนะคะคุณผู้ชมแตก ออกมาเต็มกระถางเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น งาช้างนะคะอีกพันหนึ่งเนาะมันจะเป็นแบบ คือไม่สูงนะคะ จะเป็นชั้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม สวยค่ะ งาช้าง เอาเดี๋ยวมาดูแนวทางกันเลยเนาะคุณผู้ชม สำหรับแนวทางเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชม ถ้า เรารักเราชอบนะคะ เลขไม่น่าลงทุนก็ลงทุนได้ค่ะนี่เป็นของงวดที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชมนี่ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะสำหรับเลขไม่น่าลงทุนนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ งวดเก่านะคะก็ผ่านเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของงวดใหม่กันเลยนะคะคุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ คุณผู้ชมข้างบนนะคะ 03 16 29 32 45 58 61 74 87 90 ข้างล่างค่ะ 27 30 43 56 69 72 85 98 01 และ 14 นะคะ คุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงเท่านั้นนะคะ ตัวกลับเราสามารถที่จะลงทุนได้นะคะ คุณผู้ชม เลขไม่น่าลงทุนก็คือชุดดับนะคะ แต่ว่ามันจะดับเฉพาะตัวตรงเท่านั้นค่ะ ตัวกลับไม่ดับนะคะ สำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะ คุณผู้ชม ชุดนี้นะคะ คุณผู้ชม 1 ปีนะคะ ก็หลุดไม่เกิน 3 รอบค่ะ คุณผู้ชม แต่เลขไม่น่าลงทุนปีนี้ก็หลุดไปแล้วนะคะ แต่น่าจะยังไม่ครบ 3 รอบนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าเราจำได้ว่าเขาเคยหลุดไปค่ะ ก็ลองไปเป็นแนวทางดูเนาะคุณผู้ชมสำหรับเลขไม่น่าลงทุนนะคะ ถ้าพี่น้อง FC ทางบ้านชอบก็ลงทุนได้ค่ะคุณผู้ชม เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวแนวทางหน้านะคะคุณผู้ชมเราจะมาลง ดับหลักร้อยแล้วก็เด่นหลักร้อยให้เนาะคุณผู้ชม เผื่อมีพี่น้อง FC ทางบ้านนะคะได้แนวทางตัวเลขที่ จะนำไปเสี่ยงโชคเนาะ ถ้ายังไม่มีหลักร้อยนะคะก็จะได้ นำหลักร้อยที่เราลงให้นะคะเอาไปจับกับตัวเลขของพี่น้อง FC ทางบ้านเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ